ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางเข้าไปที่จุดกางเต็นท์พะเนินทุ่งนะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกนะคะ
ต่างชาติยังมาเลยนะครับทำไมเราจะไม่มา
ยินดีต้อนรับสู่เส้นทาง Khao Phanoen Thung โอ้ล่องคือลึกแท้
ห่างกันเลย บรรยากาศตอนเย็นนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:50 แล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะนอนกันแล้ว เมื่อกี้หมีบุกแม่บ้าน อุ้ยอุ้ย หมี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Story FordEScape นะครับ วันนี้เราก็จะพากันไปเที่ยวกันอีกแล้วนะครับ ด้วยคุณปู่ของเรานะครับ ตอนนี้เราก็เพิ่งออกจากบ้านกันเนาะ เป็นเวลาเท่าไหร่ 9:40 แล้ว 9:30 แล้วนะครับ เดี๋ยวที่นี้เราจะมีอัตราการสิ้นเปลืองของคุณปู่มาให้ชมกันด้วยนะครับ อ๋อ อะไรคะ เดี๋ยวเราจะไปเติมแก๊ส LPG นะครับ เต็มถังนะครับ แล้วเราจะดูกันว่าอัตราการสิ้นเปลืองในทริปนี้เท่าไหร่ครับทริปนี้เราจะไปแคมป์กันที่พะเนินทุ่งนะครับ แก่งกระจานนะครับ คุณปู่ไปลุยซะหน่อยนะครับ อยากลุย <laughs> ไม่รู้จะหนาวหรือเปล่านะครับ ตอนนี้แต่ว่าในกรุงเทพปริมณฑลนี่ร้อนมากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ปั๊ม LPG กันเลยนะครับ ว่าเราจะเต็มถังเนี่ย เราจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ แรกของเรานะครับ 404 บาทนะครับ เต็มถังนะ เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตัวอำเภอแก่งกระจานแล้วนะครับ เราเหลือระยะทางที่จะถึงพะเนินทุ่งประมาณ 58 โลนะครับ แคมป์บ้านกลาง 31 โล 30 กว่าโลนะ โอเคครับ เดี๋ยวไป รับชมกันต่อเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง จะมันไหม เราจะค่ำไหม เราจะเป็นผู้ประสบภัยหรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวเราจะชำระเงินเข้า อุทยานกันตรงนี้นะคะ รวม1คืนโดยสารรถส่วนตัว เดินทางกันต่อนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ทำการชำระ เงินค่าเข้า อุทยานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ นี้มานะคะ ก็จะเป็นค่าเข้าอุทยาน แล้วก็จะเป็น ค่ากางเต็นท์รวมจ่ายตรงนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทาง เข้าไปที่จุดกางเต็นท์พะเนินทุ่งนะคะ
ยังไม่ถึงบ้านกลางเลย กำลังจะ
อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะคะ เป็นอุทยานแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุด ของประเทศไทยนะคะ ตั้งอยู่ในจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกนะคะ จากยูเนสโกเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม พศ 2564 ค่ะ อุทยานจะมีกำหนดปิดการท่องเที่ยวและพักแรมเฉพาะ บริเวณบ้านกลางและ Khao Phanoen Thung ในระหว่างวันที่ 1 สิงหาคมถึง 31 ตุลาคมของทุกปีค่ะ เพื่อเปิดโอกาสให้ธรรมชาตินะคะ ได้มีการฟื้นตัวรวมทั้งให้สัตว์ป่าได้อยู่อาศัยปราศจากการรบกวนของนักท่องเที่ยวค่ะ
มรดกโลกไง
เอาใหม่ดิคำเมื่อกี้ดิ
อะไรนะ ต่างชาติยังมาเลยนะครับทำไมเราจะไม่มา
นี่
พามพาม เดี๋ยวบอกขี่พานนำเดี๋ยวบอก
บาบอ
อ๋อนมมันเหมือนหรอบ่
บอได้พี่แคทอยู่ในหันละ
ไปบ้านกา
เอาขวดเหรอ
อยู่ใน อยู่ในกล่องข้างล่างกล่องน้ำแข็งไหมกล่องน้ำแข็ง กล่องน้ำแข็งอยู่ข้างล่าง
ดึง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 
ยกขึ้นเลย
อ๋อ
อันนี้ต้องติดต่อตรงนี้ก่อนใช่ไหม
ไม่เราขึ้นไปเลยเราไปเข้าห้องน้ำก่อน
อ๋อ ทิชามาดู ใบบอนดิลูกตัวใหญ่กว่าทิชาอีกอะ
เดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันแล้วนะครับ
เออมันให้12,000ผลไม้ได้ละได้เลย ได้ร่างเงินสดเลยมันประเมินให้12,000
พูดถึงอ่ะ
โอเคนี่เนาะ
เขาระเบิดน่าจะขึ้นได้นะมันมีแรงอยู่นะรถ แรงเยอะด้วย
เหรอ จะไปอีกเหรอ
ไปยังไม่ถึงเลยวันนั้น ไปแล้วนะครับผ่านมาแล้ว ผีเสื้อดูในผีเสื้อ มันไก่กันแต่เออนี่บอก
เดี๋ยวเขาลงไปกันเถอะ
เสื้อสีขาวมันกับเปียกแน่นมันเนาะกันรองเท้าเธอมันหมด
อ๋อเขามีรองเท้าเปลี่ยนอยู่
มีแล้วบ่
มันกระแทก
เฮ้ยนก
เฮ้ยเฮ้ยทิชาดูนี่สิ
นก อะไรจะบอกอะไรนะ
นี่ นี่มาทำไมก่อนบ๊ายบาย ยินดีต้อนรับสู่เส้นทาง Khao Phanoen Thung
โอ้มาบ่ได้
ฮะ
รถมาบ่ได้ล่ะ
บ่ได้
มันจะเป็น ไอ้ระบิไอ้ไม้กั้นอยู่ไม่ใช่เหรอ อ๋อป่าแก่งกระจาน
โหแบบ อุดมสมบูรณ์มาก
เป็นหมอกเป็นนี่นะ ฝุ่นPM หรืออะไรไหมขนาดในป่าเนี่ย ปิดแอร์กัน โอ้ปิดแอร์ไล่ถ่วนอ่ะ
ยา
ชาเรียกลงขา
ยาดูลายด้วยลูกไพ่ ยา
คอมกันนะ
คอมเลย
มันไม่สมควร
ฮะ
โอ้ล่องคลึกแท้ โอ้
เหยียบอะไรไม่รู้
นะเธอ ก็ขึ้นไปตรงลานเลยไง
มาถึงแล้วต้องเปิดโปง
เปิดโปง เปิดกระโปรง ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปติดต่อเจ้าหน้าที่กางเต็นท์ เด็กเด็กงวงเงีย ระวังล้มลูก ไปทิชาเดินไปกับแม่ไง ให้พ่อขับรถไป ไป นะจับมือแม่ ขึ้นได้ไหมคะ ขึ้นได้ไหมคะ อืม อ่ะนับด้วย อู้
I've seen a lot of change,
ไปไหนลูก
been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
เป็นไง วิ่งเล่นไหม
But all will be okay.
เหนื่อยเหรอ
I move on each and every day.
อะไรเข้า เท้าเหรออะไรกัด
The past is where it
พ่ออุ้มไหม
ให้พ่ออุ้มไหม
stays, way back a year ago.
พ่ออุ้มไหมคะ ใช่ค่ะ
I've changed for the
เรียกป้า
ทำไมไม่อันนี้นะ
better this time. I thought I would never be fine.
เอาสวยๆหน่อยลูก
I strive just to say I'm alright.
เหรอ
And for the first time in a long time, I'm
สีอะไร
ใส่สวยๆใส่
alright.
สวย
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every
เอาห่างกันเลยบ่ ไปที่ง่ายแล้วก็ภาพอยู่ตรงกลาง ทำไมมันไม่ลง ไหนพ่อลองดิ พ่อลองเนี่ย เห็นไหมพ่อลองทำไมมันลงอ่ะ พี่ชาต่อชาต่อ โอ้มันแรงกวนไปนั่นแหละแล้ว
ไม่ตีตรงนั้นนะคะลูก ตีไม่ได้ค่ะ
จะเป็นไงแล้ว
ตรงนั้นตีไม่ได้ค่ะทิชา
ตา ชามัน
เออ ตีตรงนั้นแหละ
เป็นยิ่งดี ไอ้นอนไก่เพิ่นนะ ตอนนี้เราก็กางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ คุณปู่เราทำสำเร็จแล้วนะครับ พะเนินทุ่งนะครับ เดี๋ยว ก็ทาง ค่อนข้างที่จะหลุมลึกนะครับ ตอนนี้ อากาศตอนนี้เย็นสบายมากเลยนะครับ อากาศดีมาก ไม่น่าเชื่อข้างล่าง ร้อนแต่ข้างบนนี้หนาวเลยนะครับ ช่วงที่ขึ้นเขามานะครับ ก็ ใช้เกียร์1กับเกียร์2นะครับที่ขึ้นมานะ ก็ ปัญหาความร้อนก็ไม่มีนะครับ สูงสุดที่ขับมาก็107นะครับ107สักพักเราจอดแป๊บเดียวก็ลงละแต่ที่ขึ้นมาแทบจะไม่ได้จอดเลยนะครับ ดันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อึดถึกทนมากตอนนี้ ช่วงล่างนะครับ ถ้าจะให้ดีต้องสูงกว่านี้นะครับณตอนนี้นะครับณตอนนี้เพราะว่าร่องลึกมาก รถก็สภาพยังกริบอยู่ อยู่ข้างล่างก็ไม่มีอะไรปัญหาอะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ พระอาทิตย์ตกนะครับว่าจะสวยขนาดไหนแต่ตอนนี้เย็นมากเลยเมื่อกี้หมีมานะครับ หมีมาต้อนรับแล้ว ยังไม่ได้ไอ้นี่จนไม่ได้ชม จุดชมวิวเลยหมีมาต้อนรับกันแล้ว
เจ็บไหม มันไม่ได้นิ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมพระอาทิตย์ตกกันนะคะ อ้าวไปแล้วเหรอ ไวแท้
เดี๋ยวเราจะเดินไป จุดชมวิวพะเนินทุ่ง
โอ้ยโอ้
ไปไหม
โอ้ย
ไปไหมคะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยคืออะไรคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยอะไรล่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตอนนี้เราเดินมาที่จุดชมวิวพะเนินทุ่งนะครับ จากเต็นท์ประมาณ300 เมตรน่าจะถึงอยู่ พอเดินขึ้นมานี่ก็50อุ้ย แสงแดง
ขายขี้หน้าแม่จัง
แสงสวยมากเลยครับ ไม่อุ้มไม่อุ้มเดินเองอะค่ะ ไปดูดิ มีอะไรโอ้ มีเดินกลับจากชมวิว พระอาทิตย์ตก ประมาณ300 เมตรนะครับ
ตกจริง
ตกจริง
ๆมาอาบน้ำอยู่ก็ได้
ๆมืดตึ๊บอย่าลืมมาฉายมานะครับถ้ามาดูพระอาทิตย์ตก บรรยากาศตอนเย็นนะครับ
แนวนอนล่าสุด อ๋อสบายจังเลยค่ะ
อุ้ยได้อะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ย หมี ไปแล้วได้ถุงอะไรไม่รู้ถุงขยะหรือเปล่าครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:50 นะครับเดี๋ยวเราก็จะนอนกันแหละ เมื่อกี้หมีบุกแม่บ้าน เมื่อกี้เราไปถ่ายแสงเหนือกันอยู่นะ หมีบุกแม่บ้าน กับน้องนะครับ ตื่นเต้นมากเลย โอเคเดี๋ยวไปดู ชมทะเลหมอกกันพรุ่งนี้นะครับเมื่อกี้ไปถ่ายแสงสีเขียวนะ ตาเปล่า มองไม่เห็นนะครับบอกเลย ต้องกล้องที่ ตั้ง speed shutter ต่ำๆนะครับถึงจะมองเห็น โอเคเลยเราไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าดีกว่านะครับว่าจะมีหมอกหรือเปล่า สวัสดียามเช้านะครับ อากาศหนาวมากนะครับเมื่อคืนเดี๋ยวเราจะ เดินไปที่พะเนินทุ่งกันก่อน จุดชมวิวนะ มีหมอกอยู่ น้อยๆหนึ่งนะครับมองเห็นอยู่ เดี๋ยวไปชมกันว่า ตรงป้ายจริงๆแล้วอะไร ตอนนี้ เด็กก็ยังไม่ตื่นนะครับก็เลย ต้องไปดู ไปเซอร์เวย์ก่อนนะครับเดี๋ยวสายๆเข้าไปอีกที ตอนนี้เวลา 6:30 แล้วนะครับแต่ว่า อาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย ระหว่างทางก็จะมี ข้างแว่นมีอะไรเดี๋ยวมาต้นไม้
คนจีนแล้วค่ะ
เอาเหรอ
<laughs>
อ๋อยืมมานี่
ในที่ยาดูดูเห็นไหม เห็นไหม
ลิงอะไร ลิงดำเหรอ
แว่นป่ะ ตาขาว
เออว่ะ
เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมเต็มเลยเห็นไหม
ไปแล้วไปแล้ว อุ๊ย เดี๋ยวเราจะลงไปชม พระตำหนักของ พระเทพนะคะ มีทางลง
จุดชมวิว
จุดชมวิวใช่ไหม
ใช่เราจะถึงจุดชมวิวแล้วครับ ทางนี้จะไปน้ำตกได้นะครับ ถ้าสายเดินป่า เออใช่ เสียง
เสียงอะไร
เสียงนกเขาหรอ
อ๋อ โอ้โห นี่ก็จะเป็นบ้านพักอีกโอ้บ้านพักอยู่นี่หมดเลยเหรอ
จุดตรงนี้ก็จะมองตรงข้ามกับจุดชมวิวพะเนินทุ่งนะ นู่นเขาขายไว้นู่นอ่ะ ตรงนี้จะเป็นเรือนรับรองพิเศษนะครับ Khao Phanoen Thung ถ่ายกับป้ายนี้ก็ได้
ขึ้นมา
อะไร
ขึ้นไป อะไรล่ะ อะไร อะไรล่ะลูก
อะไร
ไส้เดือนค่ะไส้เดือน ไปทางนี้ค่ะ ขึ้นไปเลย
ไป
ขึ้นไปเก่งมาก เรือนรับรองพิเศษ
นี้ก็เดี๋ยวทานข้าวกันที่จุดบริการกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเดินทางกลับ ตอนนี้ 9:30 แล้ว เดี๋ยวเราจะลง
เจ้าที่บอกว่าลงถึง 11 โมง
อ๋อ
พอดีอาบน้ำ
อาบน้ำด้วยเหรอ ไปอาบข้างล่างปะ เราก็ไปอาบข้างล่าง
ไม่ต้องอาบหรอก
กับข้าวเท่าไหร่เนี่ย จานใหญ่แท้
จานใหญ่120จานเล็ก40
จานเล็ก40ต่างกัน เจ๊ชากินข้าวอยู่ยัง
นี่ไง
โอ
อร่อย้นิชามากินข้าวให้พ่อดู
อร่อย ชมวิวนั่นครับ
พ่ออร่อย
จ๋า ทางนู้นก็ที่เราไปนะครับ เรือนรับรองนะครับ
เดี๋ยวเดินแบบนึงถ่ายคลิปแบบ
หนูจะเอานี่ออก
ขาลง
ขาลง
ขาลงนะครับ ขาลงน่าจะ ได้พักเบรกอยู่ ขาลงก็ใช้เกียร์หนึ่ง อย่างเดียวให้ engine brake มันทำงาน
ไว้ไหม
โหเข้าจอดอยู่นี่นี่เขาย่างไปหรือเปล่า โอกาสเข้ามา ตอนนี้เรามาถึงจุดข้างล่างนะครับ ตรงที่เราจะขึ้นไปนะครับ ด่านก็อยู่ตรงนี้ ตรงนี้สามารถ ขับสองเข้ามาได้นะครับ แต่ว่าตรงลำธารจะลำบากหน่อย
บ้านกลางแคมป์นะคะ ตรงนี้ ไม่มีผีเสื้อนะคะ มีแต่ว่ามีน้อยมากค่ะ อุ้ยลูก <laughs> ไม่เป็นไรลูกลุกขึ้น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุกขึ้นลุกขึ้น
พ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว มาดูน้ำไหลเนี่ย เนี่ย ใช่เห็นลิงไหม เนี่ยไปดูข้างๆข้างข้างลงไหลนะ
ว้า วเห็นไหมนั่น
อุ้ยลิงอะไรวะเนี่ยอุ้ยลิงดักแดง
อันนี้ถังที่2นะครับ แต่อันนี้เติม95 500 บาท อันนี้แก๊สถังที่2นะครับ หลังจากลงมาจาก พะเนินทุ่งนะครับ ตอนนี้ก็หมดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูถังที่2นะครับ ขากลับ จะเติมเท่าไหร่นะครับ
เขาลืม เขาลืมมัน
ฮะ เต็มถังนะครับ เมื่อกี้710 บาท
เขาลืมไหมเนี่ย
รอบนี้ก็จะถึงบ้านเลย เขาลืมอย่างมาถึง ยาวๆ
เอารองเท้าให้ใคร อ๋อเอารองเท้า
ครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับ ปู่ก็ทำงานเต็มระบบนะครับ วิ่งไปทั้งหมด 462 กิโลนะครับ แก๊สยังเหลือเต็มถังนะครับ หลังจากเติมถังที่2นะครับ ก็เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังนะครับว่า อัตราการสิ้นเปลืองเป็นยังไงนะครับ ทุกอย่างปกติดีนะครับ ยังครบสมบูรณ์นะครับ คุณปู่ ครับทริปนี้เรามาสรุปกันนะครับทริปนี้ผมวิ่งไปทั้งหมด 462 โลนะครับทริปนี้นะครับผมจะวิ่งแก๊สโซฮอล์95 นะครับ สลับกันกับ LPG นะครับ ในการเดินทางของผม ผมจะใช้สลับกันนะครับ ผมจะไม่ใช้ LPG ล้วนนะครับ ผมหลังจากเราเติมกันที่บ้านนะครับ แล้วก็รีเซ็ตเป็นศูนย์ขับไปแก่งกระจาน แล้วก็ขึ้นพะเนินทุ่ง แล้วก็ลงมานะครับ ถังแรกที่ผมเติมก็คือแก๊สโซฮอล์95 นะครับ เป็นจำนวนเงิน 900 บาทนะครับ 14.28 ลิตรนะครับ ลิตรละ 35 บาทนะครับ แล้วก็ถังที่2นะครับ LPG นะครับ 710 บาทนะครับ 45.66 ลิตรนะครับ ลิตรละ 15.55 บาทนะครับ ก็รวมกันแล้วนะครับ ทั้ง LPG แล้วก็แก๊สโซฮอล์95 นะครับ ก็จะได้ประมาณ 60 ลิตรนะครับ เป็นจำนวนเงิน 1,210 บาทนะครับ ก็ถ้าเราคิดเฉลี่ยมาแล้วจาก 462 กิโลที่เราวิ่งไปนะครับEscape นะครับ 3.0 นะครับ ตก 7 กิโลลิตรนะครับ หารด้วยตัวเงินนะครับ ก็จะตกกิโลละ 2.6 บาทนะครับ สำหรับผมนะครับทริปนี้ถือว่าคุณปู่ประหยัดนะครับ เพราะว่าทางขึ้นเขาเราดันยาวๆเลย 15 กิโลไอ้10 30 กิโลนะครับ ตั้งแต่ไอตัวหน่วยพิทักษ์นะครับ ก็คือขึ้นเขาไปนิดนึงนะครับ ขึ้นเขาเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์95นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังจะไปพะเนินทุ่งนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ